สวัสดีค่ะ พี่กุ้งมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาคุยเรื่องนะคะ พ่อชูชกนะคะ พ่อชูชกนะคะเป็นพ่อที่พี่กุ้งนะคะสะสมนะคะ แล้วก็พี่กุ้งรักและศรัทธานะคะ พี่กุ้งมีพ่อชูชกมากที่สุดในโลกนะคะ มีถึง ห้าพัน องค์เชียวนะคะ แล้วก็ขณะนี้นะคะก็ได้รับข่าวสารมานะคะ ว่ามีคนมาด่ามาว่ามาโจมตี มาทำคลิป อันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกข่าวสารทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งมาให้พี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งขออนุญาตลบคลิปนะคะ ลบข่าวสารเหล่านั้นนะคะ เพราะพี่กุ้งอยากจะบอกนะคะว่าพ่อชูชกบ้านพี่กุ้งไม่พาณิชย์ทุกกรณีนะคะ และเป็นพ่อชูชกนะคะ ที่พี่กุ้งรักและศรัทธานะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านั้นนะคะ ไม่มีคุณค่าพอที่พี่กุ้งจะไปใส่ใจและชายตาไปมองนะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็อยากจะบอกนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าคุณเข้ามานะคะ มาดูหมิ่นพ่อพี่กุ้งถึงในบ้านนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะ เด่นดังรวยให้เท่าพ่อพี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพูดจานะคะ แม้กระทั่งสิ่งความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนอื่น คุณยังกล้าดูถูกนะคะ คุณก็